นี่พี่โอ ฉันกำลังสนุกอยู่กับเพื่อนอยู่เลยนะจะโทรจิกโทรตามฉันกลับมาทำไมฮะนี่บ้าไปแล้วหรือเปล่า
อิงฟ้า เราเลิกกันเถอะ
แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้น
ในเมื่อคุณแกล้งทำเป็นไม่รู้ ผมเองก็ไม่รู้จะอธิบายให้คุณฟังยังไง ผมก็แค่อยากจะออกจากชีวิตของคนที่หมดรักผมแล้วก็เท่านั้นเอง แต่คุณเองก็คงจะไม่รู้สึกเสียดายมันหรอก
พี่โอ นี่พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย ตั้งแต่ฉันคบกับคุณมาคุณไม่เคยพูดแบบนี้กับฉันเลยนะ ฉันทำอะไรผิดอ่ะคุณบอกฉันมาสิ ฉันสามารถแก้ไขได้นะ
แก้ไขงั้นเหรอ คุณจะแก้ไขมันยังไง คุณเห็นความรักของผมเป็นแค่ของเล่นเวลาที่คุณอยู่กับเพื่อน คุณไม่เคยนึกถึงความรู้สึกของผมเลย
นี่พี่กำลังเข้าใจฉันผิดอยู่นะ
เข้าใจผิดงั้นเหรอ อิงฟ้า ผมรู้นะว่าที่ผ่านมาคุณไม่ได้มีผมแค่คนเดียวหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปเซ็นเอกสารให้นะครับ เอออิงฟ้า คุณจะไปไหนเนี่ย
ฉันจะไปไหนมันก็เรื่องของฉันอย่ามายุ่ง
แต่นี่มันสองทุ่มแล้วนะ
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายนะบ๊ายบายค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้นะ
ใครอิงฟ้า
อ๋อ ผมเพื่อนเขาเอง ไปก่อนนะครับ สบายไหม
สบายมากเลยค่ะ
อิงฟ้า นี่เช้าแล้วนะทำไมเพิ่งกลับมาเนี่ย
ฉันจะกลับกี่โมงมันก็เรื่องของฉันอย่ามายุ่ง ไปลุกไปทำงานได้แล้วไปสิ
แต่ก็ไม่เป็นไร ชีวิตของผมถึงแม้จะไม่มีคุณอยู่ด้วยผมก็อยู่คนเดียวได้ เพราะฉะนั้นเราจบกันแค่นี้เถอะ เราต่างคนต่างอยู่อะดีกว่า
ไม่โยไม่
หรอ ผมคงไม่ใช่ผู้ชายที่ดีพอสำหรับคุณหรอก
ไม่โย ฉันผิดเองที่มันไม่ดี แต่ต่อไปนี้ฉันจะไม่ยุ่งกับใครอีกแล้วนะ ฉันจะตัดทุกคนออกไปจากชีวิตของฉัน เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม นะพี่โย ให้อภัยฉันเถอะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ
คุณฟ้า คุณคิดว่าเราสองคนจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อย่างนั้นหรอ ที่ผ่านมาผมไม่เคยคิดเลยนะ ว่าผมจะต้องเอ่ยคำว่าเลิกออกมาจากปากผม คุณเองก็รู้ ว่าผมมันรักคุณมากแค่ไหน แต่ยิ่งรัก มันจะยิ่งเจ็บมากเท่านั้น
โย ฉันขอโทษ ให้อภัยฉันอีกสักครั้งเถอะนะ ให้โอกาสฉันเถอะ ฉันผิดเองที่ทำอะไรลงไปไม่นึกถึงจิตใจของพี่
คุณฟ้า สิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่โอกาสหรอก แต่มันคือความอิสระ ผมคงต้องปล่อยคุณไป ถึงแม้ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่เจ็บปวดมากแค่ไหนก็ตาม
ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว
คุณไม่ผิดหรอก แต่ผมขอยอมแพ้ และผมผิดเองแหละ ที่เลือกผู้หญิงอย่างคุณมาเป็นคู่ชีวิต แต่ก็ไม่เป็นไรนี่ คนเราอะเมื่อเลือกเดินทางผิด ก็สามารถเลือกเดินทางใหม่ได้ เรื่องทั้งหมดผมก็พูดชัดเจนหมดแล้ว เพราะฉะนั้นออกไปจากบ้านผมซะ
ไม่โย ถ้าฉันไม่อยู่กับคุณ แล้วจะให้ฉันไปอยู่ที่ไหนล่ะ
คุณก็ไปอยู่ในที่ที่ควรอยู่สิ ผมให้อิสระคุณแล้วนี่ ไป ออกไปแล้วเรา
ฉันขอไม่ไปได้ไหม นะ นะ
ไป แม้ความรักทำให้ผมเดินทางผิด แต่ผมกลับคิดว่าผมไม่ควรอยู่กับคนที่หมดรักผมแล้ว คุณครับ คุณ คุณครับ คุณครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ลุกขึ้นผมช่วย
คือ
ก็ได้ ผมต้องขอโทษแทนเมียผมด้วยนะครับ ที่เดินไม่ระวัง
คุณไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ฉันปวดท้องนิดหน่อยค่ะ
เฮ้ย
นี่คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า คนนี้ต่างหากเมียของคุณเนี่ย ไม่ใช่เขา คุณควรที่จะห่วงเมียคุณก่อน ก่อนที่จะไปห่วงคนอื่น
คุณทำอะไรของคุณเนี่ย โยนโทรศัพท์ผมทิ้งทำไม แล้วผมจะช่วยใคร มันก็เรื่องของผมเกี่ยวอะไรกับคุณด้วย
นี่มันเมียของคุณ แถมยังท้องอยู่ด้วย
คุณรู้ไหม ผมใช้ชีวิตอยู่กับเขาผมโคตรเหนื่อยเลยอะ วันๆสร้างแต่เรื่องให้ผม เอ้ย จิ๊บ จิ๊บตื่นเดี๋ยวนี้นะตื่น
อะไรพี่โย
ทำแก้วแตกแล้วทำไมไม่เก็บอ่ะพี่เหยียบจนขาเป็นแผลหมดแล้วเนี่ย
คือว่า
คืออะไร ไม่ต้องอ้างเลยนะ แต่ท้องมานี่สำออยมาก ขี้เกียจ อ้างนู่นอ้างนี่ตลอดเวลา เบื่อจริงเลยอ่ะ
พี่โย นี่ค่ะพี่โยผ้าเช็ดตัว เช็ดตัวก่อนนะ
เออเดี๋ยวค่ะ คือ ผ้าเช็ดตัวสองผืนนี้สลับกัน ผืนนั้นเป็นของฉัน ส่วนผืนนี้เป็นของคุณค่ะ จะมีรอยปากอยู่ที่ตะเข็บ
อ๋อ เออผมต้องขอโทษด้วยนะครับ จิ๊บ ไก่แค่ผ้าเช็ดตัวยังสามารถหยิบผิดได้ ดูสิไอเขาไหมเนี่ย
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่โย พี่โย
นี่คุณเดินยังไงของคุณเนี่ย เดินบนท้องถนนทำไมไม่แหกตาดูดีๆ อะไร หรือว่ามึงจะเอา ฮะ เห็นแก่มึงเป็นคนท้องนะ กูไม่เอาเรื่องมึง ยิ่งกูรีบๆอยู่
จิ๊บ เดินยังไงเนี่ยถนนออกจากกว้างไปขวางเขาทำไม เขาเป็นนักเลงนะเขาไม่เอาเรื่องคุณก็บุญแล้ว ทำอะไรไม่ได้ดังใจเลย
แต่ยังไงก็เถอะ นี่เป็นเมียของคุณนะ เขาทนลำบาก ที่จะอุ้มลูกของพวกคุณสองคน ไม่ใช่ของเขาคนเดียว
ทุกครั้งที่มีปัญหา พี่ก็เอาแต่ว่าให้ฉันแล้วก็เดินหนีไม่ฟังเหตุผลฉันเลยอะ ตั้งแต่วันนั้น วันที่พี่ขอมีอะไรกับฉันตอนที่ฉันตั้งท้องได้สี่เดือนแล้วฉันปฏิเสธ พี่ก็เปลี่ยนไป
จิ๊บ จิ๊บ พี่อยากมากเลยอะ พี่ขอนะ ตั้งแต่จิ๊บท้องเราไม่ได้มีอะไรกันนานมากแล้วนะ
ไม่เอานะพี่ นี่ฉันท้องอยู่นะมันก็สี่เดือนแล้วมันอันตราย
แต่พี่ก็อยากปลดปล่อยเหมือนกันนะ พี่ก็เป็นผู้ชายมีความรู้สึก
เอาหน้า ไว้หลังฉันคลอดก่อนก็แล้วกัน นะ พี่โอ พี่โอช่วยซักกางเกงในแล้วก็เสื้อในให้ฉันหน่อยได้ไหม พอดีมันซักรวมกับเสื้อผ้าอื่นไม่ได้อ่ะ ต้องแยกซักอย่างเดียว อีกอย่างฉันก้มซักไม่ไหวด้วยนะช่วยซักให้หน่อยนะ
ทำไมจะซักไม่ได้ ของผมยังซักเครื่องรวมกันได้เลย
มันเหมือนกันซะที่ไหนกันล่ะ ของผู้หญิงมันจะติดเชื้อง่าย มันซักรวมกันไม่ได้หรอกนะ
อยากซักมือก็ซักเองเถอะ
ทำไมพี่โยถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้นะ
เอ้ย
อ้าว ผ้าขนหนูฉันหายไปไหนเนี่ย
เออ คุณคะคุณ คุณคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าเมื่อกี้ลูกชายฉันหยิบผ้าขนหนูคุณไปผิดอะค่ะ พอดีว่าสีของเหมือนกันด้วย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วที่พี่พูดมาเนี่ย มันเป็นความผิดของพี่ ที่พี่ไม่ฟังเหตุผลของฉัน ไม่เคยดูแลไม่เคยใส่ใจ มัวแต่หมกมุ่นแต่เรื่องเพศสัมพันธ์อะไรก็ไม่รู้ ทำไมอะ รอฉันคลอดก่อนไม่ได้หรือไงฮะ
พี่คะ คือเมื่อกี้ฉันรีบไปทำงานนะคะ หนูก็เลยเดินชนพี่เขา ไม่ใช่แฟนพี่มาเดินชนหนูนะคะ หนูต้องขอโทษพี่จริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่คะ เรื่องที่พี่สองคนทะเลาะกันเมื่อกี้ มันคล้ายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหนูมากเลยนะคะ แฟนของหนูเขามัวแต่หมกมุ่นเรื่องของบนเตียง ตอนที่หนูกำลังตั้งท้อง จนทำให้เราสองคนทะเลาะกันหนักมาก จนทำให้ตอนนั้น ลูกในท้องของหนูได้จากไป หลังจากวันนั้น เราสองคนก็ไม่สามารถมีลูกได้อีกเลย ตอนนี้พี่ยังมีโอกาสที่จะดูแลภรรยาและลูกในท้อง พี่ควรจะรักษาโอกาสนี้ไว้ให้ดีๆนะคะ จะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังเหมือนหนู
จิ๊บ พี่ขอโทษนะ ที่ ที่ผ่านมาพี่ไร้เหตุผลกับจิ๊บ ไม่ดูแลจิ๊บ พี่สัญญา ว่า ต่อไปนี้พี่จะรัก และดูแลความสัมพันธ์ของเราให้ดีที่สุด พี่รักจิ๊บนะ